สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้กับเกม Blue Archive กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งคราวที่เราไปนะครับ เราเปิดหามิซากะไปเนาะก็บอกเลยว่าเกลือยับแม่งเลยไม่มีอะไรออกมาเลยนะครับผม ก็หวังว่าในวันนี้เนี่ยผมเนี่ยจะดวงดีกว่าคลิปที่แล้วนะครับผม ก็ขอให้ผมได้โชคุโฮมาดีกว่านะครับผมเพราะว่าไม่อยากเกลือแล้ว คือเขาได้รับไปคือไม่เกลือยับแม่งแม่งรับผมรับไม่ได้กับความเกลือของตัวเองแล้วครับผมก็ขอให้วันนี้ดวงของผมจะเป็นดวงที่ดีอยากเกลือเลยดีกว่านะครับผม อ่ะงั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะหมดตีแรกกันเลยดีกว่านะครับผมท่านผู้ชม ไป กูขอลุ้งเลยได้ไหมได้โปรดละ <laughs> อรุณาขอหน่อย โอ้โห มันมาอีกแล้วอ่ะ สีฟ้า มันเอาอีกแล้วอ่ะ ดูอรุณามันทำดิ โอ้โห มันเดิมด้วยแฟมฟ้าอีกแล้ว โอ้โห และทองหนึ่ง โอ้
ご主人様と一緒に、
โห
ご主人様と一緒に、
ภาพจำยังชัดเจนทองหนึ่งอีกแล้วครับท่าน
小さいからって飲めないで。
โอ้โหแม่งคือโคตรของโคตร
ゲヘナ学園、
basic ที่กูต้องเจอตลอดเวลา เปิดมาปุ๊บทองหนึ่งแล้วและฟ้าเก้า
試練が怖いとき。
โอ้โห
ゲヘナ学園、
กูเกลือเกลียวเหรอ
給食。
มันช่างเจ็บปวดซะเหลือเกินนะครับผมท่านผู้ชม
ごきげんよう。
แม่ง
白衣の兵士が
อะไรวะ เปิดมาแบบทองหนึ่ง
あなたを訪ねてきましたよ。
ทองหนึ่งฟ้าเก้าลุงกูอยู่ไหน มันเอาอีกแล้ววัวใครมาเล่นผมอีกแล้ว เฮ้ยจริงๆ ขอหน่อยลุงเหอะออกแค่หน่อยเหอะจริงๆไม่อยากเกลือแล้ว เกลือมาเยอะแล้ว โอ้โห มึงยังจะฟ้า ฟ้ายาวๆจังหวะเนี้ยบอกเลยนะ โอ้โห สปงสปาร์กไม่มีหรอก โอ้โห นี่สองทอง
試練が怖いとき。
ไม่ต่างกับเมื่อกี้เลย เมื่อกี้ทองหนึ่ง
試練が怖いとき。
อันนี้ทองสอง โอ้โห
会えて嬉しい。
อ่า
ミレニアムサイエンス。
อืม
試練が怖いとき。
บัวใครไม่ได้หวังอะไรแล้วนะนี่นะคือไม่หวังแล้วล่ะ
試練が怖いとき。
ถ้ามันจะขนาดนี้นะ
ご主人様と一緒に。
เออ
本の中の物語。
เมื่อไหร่ดวงผมมันจะกลับมาวะเกมเนี่ย
ミレニアムサイエンス。
เกมเกมเนี่ยเมื่อไหร่ดวงผมจะกลับมาขอถามหน่อย
ついに登場。
คือกูเกลือมานานมากอะมึง
これから楽しく遊ぼう。
คือกูเกลือมานานแล้วนะบัวไคขอสักนิดสักหน่อยไม่ได้เหรอ จริงๆ ขอเถอะ ตัวละคร limit ด้วยไง มันต้องมีเปล่าวะ โอ้โหอโรน่าแต่ละแต่ละอย่างที่หยิบขึ้นมา ทรมานมาก โอ้โห แม่งฟ้าติดกันรัวๆ โอ้ย สองทองอีกแล้ว
本の中の物語。
อ่า
小さいからって飲めない。
กูว่านะ คลิปเนี้ยไม่เหมือนคลิปที่แล้วเลยเว้ยที่แบบเปิดมาแม่งไม่มีอะไรเลยนะครับผมไม่มีอะไรให้ลุ้นเลยด้วยซ้ำอะคือแบบแม่งนาเกลือ
自警団任務の延長ですね。ゲヘナ学園、給怪我をされた方はいらっしゃいます。
คือกูเปิดแล้วแม่งนาเกลือชัดๆอะแบบแม่งไม่มีอะไรให้ลุ้นเลยนะเนี่ยแบบ
自警団任務の延長ですね。本の中の物語。
ลุ้นสักนิดนึงไม่มีเลยเหรอคำตอบคือใช่แม่งไม่มีอะไรเลย
最高のご奉仕。ご主人様と一緒に。
โอ้ย ขอขอหน่อยไม่ได้เหรอเอาเอามาสักตัวหนึ่งอะสามดาวอะได้โปรดเกม
会えて嬉しい、先生。ミレニアムの力を
สักนิดเถอะได้โปรดละ
先生に見せてあげる。
ขอโชคุโฮหน่อย โอ้โหแม่งยังจะฟ้าดูมันยังจะฟ้า ฟาดด้วยแฟมฟ้าอีกแล้วฟ้ามันยังฟ้าทุกวันฟ้า everyday มันฟ้าอีกแล้ว สองทอง
自警団任務の延長ですね。
กูถามจริง คลิปนี้มันจะมีมากกว่าสองทองไหมเนี่ยแม่ง
怪我をされた方はいらっしゃいます。
นี่คือสองทองมาสาม
試練が怖い。
multi ติดแล้วนะฮัลโหล
ミレニアムサイエンス。
โอ้ย
小さいからってなめないで。小さいからってなめない。
เกม
正義実現委員。
เกมมันโกรธอะไรผมมะเนี่ยกูถามจริง
説明や解説が必
ผมทำอะไรผิด
ミレニアムサイエンス。
ทำไมกูไม่มีอะไรเลยอะฮะ
会えて嬉しい、
นาเกลือชัดๆอะ
先生。
เฮ้ย สักนิดหน่อยสักนิดเถอะจริงๆได้โปรดขอเหอะลุงลุงเหอะ
ミレニアムの力を先生に見せてあげる。
เอ
Nice.
อนั่นแหละอาโรน่าแค่นั้นแหละเออดี นั่นแหละนะครับผมอ่ะมา ขอเลยได้โปรดละโชคุโฮจบๆไปเลยนะครับผมตัวแรกเลยเหรอเฮ้ยทำไมภาพมันคุ้นๆวะเดี๋ยวก่อน เย้โอเค ฮู้ save โอเค
自己紹介
save ละหนึ่ง
だけど、
โอเคสุดยอดสุดยอดสุดยอดโอเค
覚えてないのかし
ถือว่า save หนึ่งอีกเหลืออีกตัวหนึ่งมิซากะเหลือแค่มิซากะแล้ว
小さいからってなめない。ご主人様と一緒に。
โอเค อย่างน้อยโชคุโฮก็ออกให้และเหลือเหลือแค่มิซากะเหลือแค่เธอคนเดียวแล้วอ่ะ
会えて猫の物語の怪我をされた方はいらっしゃいます。
คือเหลือเหลือ แบบไม่จะได้ไหมเนี่ยไม่เอ้ย
ゲヘナ学園中。
แล้วเพชรก็เหลือน้อยแล้วด้วยไง
夢かと思った。
เพชรกูเหลือน้อยมากจังหวะนี้โอ้โห
小さいからってなめないで。ミレニアムサイエンス
เออได้หนึ่งเหลืออีกหนึ่ง คืออยากได้มากเลยอีกตัวหนึ่งอะได้ว่ามิซากะเนี่ย
怒ってないから誤解しないでね、先生。
ขอนะ เอาใหญ่เปรี้ยๆมาให้ผม
く言われる。
ขอต้องการใหญ่เปรี้ยๆมากเอามาดีดเหรียญปิ้วเนี่ยก็จะว่าแบบแบบดีดปิ้วอ่ะเออมาหน่อยมา ขอหน่อยมิซากะ ได้โปรด โอ้ยยังจะฟ้าอีกนะครับเอาเลยนะฮะ อ่ะไปเปิดกันต่อยาวๆเหลือกันอีกแค่สาม multi รวม multi นี้ด้วยนะครับผมก็เรียบร้อย เราเหลือกันอีกแค่สอง multi เท่านั้นนะครับ
ご主人様と一緒に。
อ่า
ご主人様と一緒に。
เอาละบันเทิงแล้วจังหวะนี้จะออกไหมเนี่ย
ゲヘナ学園中。ヘナ学園
ไม่เงย
中。自警団任務の延長ですね。
โอ้ย
あの、
อยากให้ออกนะเว้ยเอาจริงๆป่ะตัวละคร limit ทั้งทีอ่ะ
災害の魔法師を増え、試練が怖い時。
ขอร้องเกมออกให้หน่อย
ごきげんよう。あ、
ออกให้หน่อยจริงๆ
会えて嬉しい、先生。ミレニアムの力を先生に見せてあ
มาบอกไปกันต่อนะครับผม ออกหน่อยอโลน่า ลุงจบเลย โอ้ ฟ้าอีกแล้วนะครับอโลน่าฟ้าผมเริ่มแฟมฟ้าอีกแล้วโอ้โหมิสกะไม่ออกเลยไม่โอ้โหไม่ออกเลยนะครับจังหวะนี้สามทองโอเค
自警団任務の延長ですね。
อันนี้คือสถิติล่าสุดนะครับผมที่ได้ทองเยอะนะนี่คือ multi แรกที่มันได้สามทองกูถาม
説明や解説が必要。
น้อยมาก
怪我をされた方はいらっしゃいます。
ทองในคลิปนี้โคตรน้อยเลย
ゲヘナ学園
ไม่ไม่มีไม่มีอะไรเลย
中。ごきげんよう。
โอ้โหกูจะบอกว่ากูได้แค่โชคุโฮแล้วก็คือ stop ตรงนั้นเหรอ
小さいからってなめない。
มันก็เกินไปนะบางทีอะ
給食部の風花です。
えーっと、それで、今から何をすれば。
ไม่มีทรงไม่มีสูตรจะเปิดกาชาแล้วจะทำยังไงดีวะเนี่ยเอากูดีดเหรียญเลยละกันนะไหนๆก็ไม่มาแล้ว อย่าเปิดกาชาตอนดีดเหรียญนี่แหละดูซิว่ามันจะออกหรือเปล่านะครับผม อ่ะ โอ้ยเหรียญกูอยู่ไหนโอเคอยู่นี่ เอ้ยมาเอ้ยมาเฉยเอาว่ะกูดีดกูดีดเหรียญสิบขึ้นเมื่อกี้แม่งออกเฉยเลยโอเค มามิซากะจบเลยนะครับผม ขอร้องล่ะเกมขอร้องล่ะได้โปรดโปรตีสุดท้ายแล้ว ไม่มีแก้ตัวไม่มีแก้ตัวแล้ว
小さ
อันนี้คือสุดท้ายของสุดท้ายแล้วจริงๆกูขอร้องล่ะออกให้หน่อยได้โปรด
ご主人様一緒に。
please
私。
ขอร้อง
エリタ
โอ้โห เรียบร้อยเอาอีกแล้ว โอ้ย แล้วเป็นแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะที่แม่งหลุดเลทอ่ะกูถาม
ゲヘナ学園
โอ้ยหลุดอีกแล้วเหรอ
給食
กูหลุดเลทรัวๆเลยอ่ะ
説明を開始。ミレニアムサイエンス
โอ้ ทำไมมิสกาไม่ออกใครวะแม่งเอ้ย
わあ、です。これからいろいろ
เห็นเขาทำคลิปกันนะ damage ยิงปั้งหนึ่งหนึ่งล้านอ่ะคือยิง
よろしくお願いしますね。
ulti ล้านหนึ่งนี่คือโคตรเวอร์เลยอ่ะแบบ
はい。
เออเรียบร้อยนะครับผมจะฟาร์มเพชรไม่น่าทันอ่ะจังหวะเนี้ย โมโม่ท้องผมเท่าไหร่ดองแชทนักเรียนไว้เก้าสิบแชท ดองไว้เก้าสิบแชทนี่มันก็เยอะอยู่นะผมไม่รู้นะว่าเพชรจำนวนนี้มันจะพอหรือเปล่าวะเดี๋ยวเดี๋ยวหลังไมค์ผมไปไปคุยแล้วกันนะครับผมกับนักเรียนโมโม่ท้องเนาะถ้า เกิดว่าเปิดได้มิสกาเดี๋ยวก็โพสต์ลงใน community ช่อง YouTube ของเรานะครับผมคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับเราก็ได้โชคุโฮมาแล้วนะครับผมก็ถือว่าออกง่ายมาก ออกง่ายจริงๆไม่เล่นตัวเหมือนมิซากะมิซากะแม่งไม่ออกให้กูเลย <laughs> ทำไมวะไม่เข้าใจแต่ไม่เป็นไรถือว่าได้โชคุโฮมานะครับผมก็โอเคถือว่าคลิปนี้ happy แล้วนะครับได้ตัวละคร limit ตัวแรกในเกมมาแล้วนะครับผมโอ้ย limit ที่ผมพลาดไปก็ตัวแรกมิกุพลาดไปอย่างน่าเสียใจเสียดายมากเปิดเยอะด้วยนะมิกุตอนนั้นคือแบบเปิดโคตรเยอะเลยแล้วกูก็ไม่ได้แล้วพอมามาอีเวนต์นี้ก็ได้โชคุโฮมาแค่ตัวเดียวนะครับมิสกะก็ไม่ได้เนาะแต่ก็อาจจะได้หลังไมค์นะครับผมถ้าผมไปคุยนะมูมูทองกับนักเรียนนะครับผมก็นะเดี๋ยวต้องขอเวลาไปคุยยาวๆเลยจังหวะนี้น่าจะเสียเวลาไปสักชั่วโมงหนึ่งอะบอกเลยในการเคลียร์แชทนักเรียนเนี่ยกูไม่ได้คุยยาวมากเก้าสิบแชทที่กูดองเอาไว้จะได้เพชรสักเท่าไหร่กันเชียวนะครับผมโอเคนะครับท่านผู้ชมงั้นก็ว่าสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ